นี่คือเวลาตี
ดู
2อยู่เว้ยเว้ย
สวัสดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีครับคุณพีเราอยู่ในเกมอะไรครับเนี่ย ฮะ
ไม่รู้อะครับแต่ผมรู้สึกว่า เป็นหมีนะครับเกี่ยวกับหมีนะครับ
เหรอนี่ไม่ต้องกลัวหรอกหมีเลยจะกูสู้เอเลี่ยนได้ มาดิ ก็คือขอพูดว่าเกมนี้คือเราเคยเล่นไปแล้ว
อ่า
แค่คืนแรกก็จะตายหาเอาแล้วง่ายๆเลย คือเราก็จะให้คุณพีสร้างห้องคุณพีสร้างห้องดิพี่พี
เออ กำลังสร้างครับผมเอาแบบว่าปกติพร้อมครับผมคุณพร้อมหรือยังที่จะไปกับ ผมในคืนนี้นี่นะครับ
พร้อมแล้วฮะ
โอเค
คุณมองว่ากูไม่ดีแล้วด้วยสิมึงดีตายเอ้วิติงคุยอะไรมึงบอกให้กูมันแม่งเก๋า
ไปกันเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนี่เราเข้าใจในเกมเดี๋ยวตัดไปสู่ตอนเข้าเกมเลยนะครับ ยากชิบหายเลย
อ่า
ยากจริงๆ
เป็นการเล่นที่ไม่เน้นผ่านแต่เน้นฮาครับ
เราอย่าพูดความจริงดิ ก็คือขอพูดว่าตอนนี้เราอยู่ในคืนที่สอง
นี่ไง เห็นไหมที่เราเล่น คืนที่สองเพราะที่เราเล่นเมื่อกี้เป็นคืนที่หนึ่งแล้วที่ว่า เราไม่มีฉากเปิดตัว cutscene ของบันนี่ก็เลย มั่นใจว่าเป็นคืนที่หนึ่ง
คืนแรกก็สองตัวได้ไหม วันพระเพชรกับ
คืนแรกตัวเดียวเออเออใช่คืนแรกสองตัวมีพับเพจด้วยเออ
แสดงว่ากูเห็นเมื่อกี้มันกำลังจะแอคท่าแล้วอะ
เอาล่ะ
อันนี้ขอปิดเสียงนะครับผมเพราะ ฟังมาเยอะแล้ว อันนี้ก็คือเราสามารถดูกล้องได้นะครับผมนี่ โอ้ยเดี๋ยวต่อไปคืนที่สามน่าจะมีฟ็อกซี่แน่นอนเลยว่ะพี่พี
อ๋อผมรู้แล้วพอรู้แล้วรู้แล้วเราอยู่ห้องไหนก็
อยู่
เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
ห้องไหนพี่พี
นี่ไงนี่ไงอันเล็กๆอันเล็กๆนี่ไงสำนักงานความปลอดภัย
ไหนวะ
ข้างล่างอ่ะไอ้ที่อยู่ข้างล่างสุดอ่ะล่างสุดทางเดินอ่ะ
อ๋อ ฝั่งนี่ทำไมก็ล็อกสินค้า อุ้ยกว่าจะเดินไปห้องไฟแล้วต้องเดินไป ซ้าย แล้วก็เลาะไปทางห้องลุกตู้สินค้าแล้วก็ตรงยาวไปเลย
ส่วน ไอ้ศูนย์สินค้าเนี่ยคือตรงที่มีบอนนี่นั่งใน
ใช่ใช่
คืนแรกไงจำได้ไหม
จำได้จำได้ นี่คือพระเพชร ทำอะไรผมไม่ได้หรอกพระพงพระเพชรเพื่อเจอ
ต่อแต่เราต้องไปเกลียดตรงที่ว่ามันต้องไปนี่ตลอดเลย
อย่าไปห้าวก่อนนะพี่พีเพราะตอนนี้ยังโล่งๆอยู่นี่ เดี๋ยวผมดูกล้องให้ เห็นกองทานกองนึงอยู่ ชิก้าไม่เห็นทีนะชิก้า
แต่ชิก้าศพอยู่นี่เอง
ชิก้าเนี่ยกองที่15มีชิก้านอนคว่ำหน้าอยู่ยังไม่ตื่นที
เหี้ยตกใจเสียงอะไรวะ
เฮ้ย กูว่าบอนนี่ว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย ออกจากกล่องแล้วเว้ย
กดปิดดิกดปิด โอเคมันกลับมาอยู่ในนั้นแล้วมันกลับมาอยู่ในกล่องแล้วพี่พี โอ้โหต้องคอยดูอย่างนี้ตลอดเวลาเจริญ
โอเคโอเค เราต้องจำให้ดีว่าไปทางไหนไปยังไงนะ
ต้องมีคนหนึ่งล่อจริงๆอ่ะแต่ว่า เฮ้ย พี่พีได้ยินเสียงปะ
อะไรอะไร
ทางขวาเหมือนมีคนแบบโอ้โอ้ทรมานเลยอ่ะ
ตอนนี้เราซ่อนไหนไม่ได้เลยอะ
ซ่อนได้มึงซ่อนเลย ยังไม่เจออะไรทีว่ะ
spacebar เพื่อเปิดไฟดู
ตอนนี้คือเวลาตี 2อยู่เว้ย
อะไรตายเหรอ
กูเชี่ยไม่ตายกูโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้คล้ายๆฝรั่งขึ้นอะไรเต่าเลย
<laughs> ขึ้นต่อเลย คอยปิดประตูให้ผมด้วยนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูดุ้งเลยพี่พี อุ้ย
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย
กูเกือบตกจากเก้าอี้
ใจเย็นใจเย็น
จริงๆเมื่อกี้ไม่ได้โกหก โอ้ยเที่ยวตกใจจริงเมื่อกี้ เย้ย
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ด้วย
ตกใจจริงๆเมื่อกี้พี่พีเหี้ยไม้แตกนะ
เรา
ขอโทษครับคนดู
เราจะต้องผ่านคืน เราจะต้องผ่านคืนที่สองให้ได้เว้ย โอเคมันอยู่ party hall เฟรดดี้อยู่ party hall
เดี๋ยว party hall party hall คือห้องไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมันเขียนว่า party hall อ่ะ
ห้องปาร์ตี้น่าจะห้องไม่ไกลจากเรามาก พี่พี
อืม
โอเค ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเรากลัวไหม
ตอนนี้เฟรดดี้ขยับแต่ตอนเนี้ยเราไม่เจอบันนี่เลยครับ
เออวันนี้หายากว่ะวันนี้มันไปทำลายไฟเราปะเนี่ย เฮ้ย
นั่นแหละที่กลัว อะไร
อุ้ยทัน
กู
จริงเออ
โดนประตูทับตาย มันเขียนว่าโดนประตูทับตายอ่ะ เหลือดวงเดียวแล้วอ่ะมึง
อ้าปากค้างคุณได้ยินไหม
No service.
แฟนๆยังไม่ขยับทีแค่นั้นนะ นี่ดูดิพลังงานนะมึงใช้พลังงานสิ้นเปลืองมากเลยพี่พี อ๋อนี่ไงมึงดูหน้าจอดิออกซิเจนยังเต็มอยู่อ่ะแต่มึงใช้พลังงานหมดสิ้นเปลืองมาก ไอ้เว้ยไอ้เว้ย
เอาเลยไหม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ไปด้วยกัน
ซ้ายแล้วก็ตรง
เฮ้ยมึงไปแล้วเหรอ
ยัง
ไปพร้อมกันไปที่เดียวกันเลยไปที่เดียวกันเลย
ขอปีบทบาทในหน้าที่มั่ง โอ้ยขอทานเลยโอ้โหแย่งอย่างไวไอพี
กูไม่มีไฟแล้ว
เอาอีกแล้วกูโดนไอพลังขึ้นเต่าอีกแล้ว
จริงเหรอ มึงตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายแต่มัน jump scare เฉยๆ เฮียอยู่ตรงห้องนี้นะยาวๆเลยกูไม่เอาแล้ว
ไปเถอะไป
อ๋อนี่มันดูได้เว้ยเนี่ยห้องนี้มันห้องกล้องมันมีกล้องที่มีตู้ไฟเนี่ยมันมีอยู่เว้ยมึงต้องไปดูต้องคอยเช็คว่ามันไอหุ่นมันจะมาเดินไหม
นำไปเลยคุณก๊อฟ เอองั้นไป
ไม่มันหมดเพราะเราใช้พลังงานเปลืองเว้ยไอพีแล้วมึงดูกล้องบ่อยอ่ะ
อ้าวการเล่น Five Nights at Freddy's มันต้องดูกล้องไม่ใช่เหรอพี่
ก็ใช่ครับพี่แต่ว่าพี่พีก็เกินไปต้องดูพลังงานนั่งหน้าจอทางขวา ว่าใช้เปลืองไหมมันมีวิธีดูอยู่เว้ย ตอนนี้ออกซิเจนน่าจะหมดอยู่ ถ้ากูจำไม่ผิด หรือว่ามันล้างไม่หมดวะดู ไปทางไหนไม่รู้เดินมั่วไปแล้วดูพี่พีเดินกลับไปทางเดิมดิ อย่าตามผมมา
ไม่กูเดินตามมึงอ่ะ
ไม่รู้ผมพาหลงอยู่นี่
กูไอ้เหี้ย กูเหลือชีวิตเดียวอยู่นี่
โอเคไปได้ไปได้ เฮ้ยนี่ออกมา
เฮ้ยนี่มันหลังร้านนี่
พี่ทานพี่พีเก็บทาน
ก๊อฟเก็บดิ
เก็บแล้วมีทานก้อนนึงอยู่เก็บตา
เอาเก็บแล้ว
ไหนพูดตอนที่เก็บไว้แล้วเพื่อนพี
ก๊อฟ
เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว
หน้าเวที
หน้าเวทีไม่มีใคร
กูไอ้เหี้ยเหลือชีวิต
เฮ้ย หน้าใครว่าเขียว
อะไร โอเคนี่ห้องครัวมันมีถ่านอยู่โอเคก๊อฟเก็บไปละ
ผมขอก่อนได้ไหม กูร้อนหุ่นมึงมากเลยเฟดดี้หุ่นปลอมนี่ กูไปดักรอห้องอาฆาตเลยดีกว่า อาเขตพูดผิด เอาเก็บไว้ได้พี่พี่ เฮ้ยสำรวจได้นานอยู่เว้ยคืนนี้
กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียงอ่ะ
เนี่ยห้องนี้น่าจะห้องอะไรวะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาทางนี้
เราต้องเดินตามหลังป้ายเราต้องเดินย้อนสอน
เฮ้ย
คือป้ายชี้ไปทางไหนเราต้องเดินกลับไปทางคนละทางกัน
ไม่อยากไปหาห้องอาเขตอะ
เดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน เพราะว่าป้ายตรงจุดเริ่มต้นมันมีไง
นี่แหละตัวนี้คืนที่สองมันจะมาครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้คืนแรกอยู่ เราไม่ต้องกลัวมันทำอะไรเราได้เพราะ มันก็แค่
ทางนี้ก๊อฟทางนี้ก๊อฟนำเทีย
นี่แหละจำได้อยู่ทางนี้
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงย้อนกลับไปที่ห้องก่อนเราต้องกลับไปที่ห้องก่อน
นี่แหละ ไอพี่หนี
เหี้ย
<laughs> หนีพี่หนี
สัตว์เอ้ยไม่ทันว่ะกูตายว่ะ
เชี่ยเราไงดีอะ กูเสียออกซิเจนกูหมดนี่ โอ้ย
ดูมึงละ
ลืมไป
อะไร
เราต้องกลับไปห้องเดิมเราโดนพระเพชรฆ่าตายนี่
Golden Freddy ไปทางอื่นหนีหนี
มาดิมาดิใส่เดียวนี่ อะไรอ่ะโอ้อันนี้ไงโดนหลอกแล้ว ผมเอง
ดูดิ6 โมงเช้าแล้ว
6 โมงเช้าไม่ทัน เนี่ยว่าพลังงานมันจะมีสี่ก้อน พลังงานเนี่ยแล้วถ้าเราดูกล้องอะผ่านอย่างไวอะ
อืม รวมนะเราจะมีไฟฉายทั้งหมด5ก้อนมีที่มึง2ก้อนมีที่กู2ก้อนเอาเป็นว่าตอนเดินอ่ะ มึงอ่ะมึงกับกูอ่ะต้องมีคนนึงนำก่อนแล้วค่อยอีกคนนึงค่อยตามเพราะว่าหนึ่งให้มึงเปิดไฟฉายนำทางแล้วอีกคนนึงเดินตามใช่ไหมมันจะได้ไม่เปลืองแบตไง
ก็คือตอนนี้ตายอีกแล้วครับผมนะคนดูนะ กดไลค์เป็นกำลังใจก่อนนะครับผมนะก็คือตอนนี้
อืม เราห้ามประตูห้ามใช้ประตูห้ามใช้กล้องห้ามใช้ม่านใช้ได้
ใช่ใช่ใช่
ม่านมันไม่ได้ใช้ไฟอยู่แล้ว
ตอนนี้คือเราพยายามจะเค้มรอแต่เฟดดี้ ให้เวลามันเดินไวที่สุดพลิกไหม
น่าจะพลิก
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เนี่ยกูยังไม่เห็นชิก้าเลยกูเห็นแต่บันนี่
ชิก้าอยู่ในห้องนั้นเว้ยชิก้าเป็นตัวผีอ้าปากชิก้าร่างภาคสองอะที่โดนภาคแรกแต่ว่าอยู่ภาคสองที่มันโดนงัดปากอะ มันมีกี่ตัววะทำไมกูเห็นเหมือนมีตั้งหลายตัวสีพลังงานสีม่วง jump scare กูมั่ง หน้าผู้ชายเขียวๆลอยมามั่งอันนี้
โกลเด้นมั่ง
เออโกลเด้นก็มาตั้งแต่คืนแรกเลยเนาะ ชิก้าน่าจะฟื้นคืนที่สาม แต่พี่หมีอ่ะพี่หมีมาคนแรกเลย
เออ
ไปอยู่ที่ไหน วันใจพี่รู้เห็นไหมพลังงานไม่ลดเลยพี่พีดู
เราโคตรโหดอะ
แคมป์แต่อยู่อย่างนี้แหละถ้าเหมือนมันมาแล้วก็แค่แอบ
แล้วก็ไม่ก็ปิดประตูซะ
เออ ปิดประตูก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันอยู่ปิดเมื่อจำเป็นอย่าเพิ่งปิด
ต้องเลือก แล้วอีก เออต้องจำเป็นนะเพราะว่าหนึ่งเรามันมีสองคนอะถ้าเล่นคนเดียวคือได้นะทุกคนคือบอกก่อนว่าการที่เล่นคนเดียวอะ อย่างงี้ <clears throat> การเล่นคนเดียวอะคือเราไม่ต้องกลัวเพื่อนเราไปแอบในช่องระบายอากาศได้เราไม่ต้องกลัวเพื่อนตายแต่คือถ้า
นี่คือจะเกิดการแทงกันตายเกิดขึ้น
ถูกต้อง บอกเลยนี่สองคนยังขนาดเนี้ยถ้าสี่คนขนาดไหนคุณก็คิดไว้
นี่ไงตีสามแล้วตีสามแล้วก็ตีสามแล้วพี่พีนี่แหละ
เป็นการเล่นเฟรดดี้ที่โคตรแบบว่าแปลกแหวกแนวนะกับสำหรับเซิร์ฟนี้สำหรับผมเพราะว่าด้วยการที่ว่าพวกผมอะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย
มันมาด้านหน้าแล้วไปปิดด้านหน้าทำไมแล้วพี่พีปิดใครอะ
กูเห็นมันมาด้วยอ่ะ
มันสั่นแต่ว่าคนอยู่หน้าจอผิดด้านพี่มันมาทางตรงครับพี่
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลย ฟิดดี้มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนาะ
เสียงมันอยู่ใกล้ๆอ่ะมึง
มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านนี้มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านนี้มันอยู่ตรงนี้หน้ามันอยู่หน้ามันอยู่หน้ามันอยู่ โอ้
สัตว์เอ้ย
สองรอบอีกแล้วตอนนี้ครับผมตอนนี้ทุกคนใกล้จะตี 5นะครับผมตี 5แล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว เออยังไม่ผ่านไอ้เหี้ยตี 5อยู่ไอ้เหี้ยดื้อใจกูดีใจผิดที่พี่
อีกนิดเดียวนี่เราพยายาม
ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วนะครับผม ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนผม แล้วก็ผมด้วยนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน
กูขออีกนิดเดียวขอเวลาอีกนิด
อีกแล้ว
เราไม่มีทางทำได้เลยไอ้สัตว์
อีกทีเดียวนี่จะ6 โมงแล้วนี่ ต้องไปวะพี่
ตาย
โอ้ตายเหมือนกันพี่พี โอ้
ตายแล้วเหลือกูคนเดียว ยากว่ะ กูบอกเลยยาก
โดนโกลเด้นฟิตี้ฆ่าเดือนเมื่อกี้จะไปถึงเหลืองไฟอยู่แล้วนี่ตอนนี้ก็คือเราไม่ผ่านนะครับทุกคนตอนนี้ คือคืนแรกก็ไม่ผ่านคืนสองก็ไม่ผ่าน คือต่อไปก็น่าจะไม่ผ่านอีกครับผมตอนนี้เอเลี่ยนเคลียร์กับเพื่อนพี่ขอลาไปก่อนเพราะมันยากเกินไปนะเมื่อกี้จะ6 โมงอยู่แล้วคนดู
เอาไปเลย
จะ6 โมงอยู่แล้ว
เอาไปเลย
เดี๋ยวไม่ผ่าน นะ ก็ กดชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้มีคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้า
จ้ะ ครับไปเลยเกมหัวควาย